อย่างนี้เหรอ
แค่บอกน้องอาม
เออเออเอาไงเอาไงป้า
บอกว่าเดี๋ยวถ้าเจ๊ว่าง
เจ๊มันแต่ง
เอาไง
จะตบปากเจ๊
เรื่องอย่าไปฟังมันนะเดี๋ยวมันก็ตาย
ก็เนี่ยเนี่ยย่าเครียดเลยอ่ะทำไมเขาต้องเขาต้องว่าเรา
เดี๋ยวมันก็ตายโดยอัตโนมัติ
ทำไมเขาต้องว่าเราอย่างนี้
เจ๊เขาเป็นคนดีนะอีเหี้ยพวกนี้ร้ายกาจ
เออเนี่ยดูสิ
โอ้ยเขาพูดเราดีทุกเรื่องทุกอย่างเลย
มาใส่ร้ายเราจะให้เราทะเลาะกันไงป้าเขาเขาอิจฉาเราไงเราสามัคคีกันไง
น้องอาม แกนั่งอยู่แกบอกน้องอามว่าเดี๋ยวจะ
เจน
ใช่ป่ะ
ตบปากเจ๊
จุกเจวัฒนาดานายมันนอกรู้เรื่องหมดเลย
ดูดิ พวกเขาเยอะมากเลยพี่แบมเนี่ย
เขาไม่รู้เรื่องหรอกนะ
รู้สิเดี๋ยวมา
เอาน้องอาร์มไปเป็น
เขาไม่รู้เรื่องป้ารู้
กันเต็ม
พวกแล้วว่าป้า
ไหมว่าเขารู้อ่ะฮะ
รู้สิ รู้สิ
ไม่จริงอ่ะ
พวกมึงพระสงฆ์สับให้กูเห็นเลย
เออ
ทำไมถึงเป็นคนมีปัญหาทุกวันเลยอ่ะ
อ้าวอ้าวมาอีกคนแล้วอ้าวแล้วจะสรุปแล้วใครจะเข้าข้างใครกันดีเนี่ย
ฮะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยให้นั่งก่อนให้นั่งก่อน
เออ เออเออ เออเอ
อะไรอะไร
อ
ทำหัวเราะ
เออเออ
ยังไม่จะนั่งเลย
อืม
อะไรแฟนมาหาเหรอ
เงียบเงียบ
อ่ะอ่ะ
เอาไงโก
มาห้ามมันได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนโกขอเคลียร์ก่อนโกจะมานั่ง
เรื่อง
ก็เดี๋ยวมันตายเร็วนะ
ตรงเนี้ย
ไปเลยโอ๊ต
โกรู้ไหมว่าน้องอาร์มเขาเป็นเอ่อ เข้าข้างกับพี่แบมแล้วโกจะเข้าข้างใครระหว่างยาย่ากับ ป้ารัตนาเอาไง
สองเรื่องเข้าข้างป้าจ๋าดีกว่า
อ๋อเรามีสามคนแล้วเว้ยเราสู้พี่แบมได้กับน้องอาร์มแล้วเว้ย
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินรู้เรื่อง
เอ้ยเรามี
โอ้ทำเป็น
เข้าข้างป้าจ๋านะ
เพื่อน
เข้าข้างกันเมื่อกี้ป้ารัตนาด่าทุกทุกทุกคนเลย
โอ้ไม่จริงหรอกนะ
อ้าว
เอาพูดกันนะ
อ่า
โอ้ยไอ้แต่ง
เถียงเขาสิ
เออ
เรื่องกู
ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งได้ยิน
เออ
เขาเป็นคนดีกูจะไปกล้าไปด่าเขาเหรอไอ้
เลย ด่าด่า
อะไรติดหู
เหี้ย
เออเออ
ด่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
เขาไม่เป็นคนดีหรอกนะเขา
โก
เราได้ยิน
โกต้องช่วยป้าจ๋านะ
คนนินทาป้ารับหลังกันน่ะ
มึงก็ไม่ดี
ได้ยินว่าด่า
เรา
นี่ก็ไม่ดี
ใช่เออเออ
ไม่จริงอ่ะสองคนนี้ไม่ดีเลย
บ้านกูอะตระกูลกูดีหมด
เออเราสามคนต้องช่วยกันนะ
พ่อแม่เป็นยังไงพวก
สู้เขาเนี่ย สู้เขา
ไม่เจอสอง
เออเออ
พระสงฆ์รู้หมด
คนนี้ไม่ดีเลยอ่ะ
เออ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่คนนี้
ด่า
เขา
นี่อีก
ก็ด่า
ด่าเมื่อกี้
นินทาป้ารับหลัง
คนคนนึง
ด่า
คนนี้
เออ
อะป้าไม่รู้หรอกนะ
ก็ด่า
ป้า
ต้องอยู่ข้างป้าจ๋านะ
เออมันก็ต้องอยู่อยู่ข้างเราป้า
ไม่จริงหรอกเขานินทาป้ารับหลังเนี่ยป้ารู้หรอกนะเบื้องหลังอ่ะ
เราอยู่กันสามคนป้า
อามเขาไม่
โก
รู้เปล่า
ดินทาหรอกป้าแล้วแกนั่งด่าแล้วแกบอกว่าเดี๋ยวจะตบอีเจ๊สลบเลยวันเนี้ย
โก โกเติบไม่หน่อย
โอ้เจ๊มันแต่งเรื่องอย่าไปฟังมันนะไอ้เหี้ย
ใช่ ใช่ดิรับไม่ได้นะเขาว่าเรามันรับไม่ได้นะป้า
เราได้ยิน
ป้า
ป้าจ๋าสู้เขา
เลยแหละ
เออ
ได้ยินสองหูเลยแหละ
เดี๋ยวเร็วป้าเราเรามีเรามีพวกอีกคนหนึ่งแล้วคือโกตองแล้วป้าดูที่เราเรา
จ๋าสู้เขา
ไม่
ชนะพี่แบมกับน้องอาร์มไหม
เดี๋ยวค่อยสวดสิจ๋าสู้เขาก่อนอย่าเพิ่งสวด
เออ
โว้ยมาฆ่าอะไรเขา
ดัดเสียงทำไมเนี่ย
ไอ้ไว้พวก
แล้วนี่ทำเสียงเนี่ยเอาเสียงมาจากไหนเนี่ย
ทำเสียง จ้าจ้าจ้า
ชีวิตจริงหนูนะศักดินรัตดาวสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่บุ้ง
ใช่ใช่ป้า
เจ๊เขาเป็นคนดีนะ
มีเสียงกุมารด้วย
ไม่แกจะล้อเลียนเสียงป้ายาย่านะเนี่ย
เออ
เหรอ
ทำล้อเลียนเสียงยายเจ๊กันนะเห็นไหมเนี่ย
เหรอ
ป้าดูเดี๋ยวว่าเราอีกแล้ว
เจ๊คนนี้เขาสง่างามมึงไอ้
ไม่
เออเห
หยาบคาย
เมื่อกี้ทำล้อเลียน
อ
มึงไอ้หยาบคาย
เออเออ
หยาบคาย
ทำเสียงแบบป้ายาย่าตอนที่ป้าย่าดูอ่ะ
กูเป็นพยาบาลนะชีวิต
เออ
ใช่เลยแหละ
จริงอ่ะใส่ลุงกับจิ๊ด
โคตรขี้เถียงเลย
เออ แล้วเมื่อกี้นั่งด่าป้าย่าว่า
อุ้ยลืมไปลืมไปเราเราพวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊อย่าไป
เราพวกกัน
พวกเดียวกัน
ฟังมัน
ดิโก
เออเราพวกเดียวกันเราพวกเดียวกัน
นะ
โอ้โห
เจ๊อย่าไปฟังมันนะเจ๊
เออเออจ้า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 
ไม่ต้องเลยป้านั่นแหละนั่งบอกน้องว่าน้องน้องเดี๋ยวเจ๊มากูจะตบให้ดู
อ้าวอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะป้า
อ้าย ใครกล้าจะไปพูดอย่างนั้นเลย
ใครกล้าจะพูดอย่างนั้นล่ะ
เจ๊เจ๊
เออ
น้อง
ฟังนะ
เจ๊เจ๊
จ้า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 ฟังฟังฟัง
เขาไม่ฟังหรอกนะ
ฟังอามนะ
อ่ะ
เขาไม่ฟังหรอก
เออ เออ
เจ๊ต้องฟังน้องอามนะ
เขาดีทำไม ปากดีอย่างนี้นะป้า
ป้า
เจ๊ต้อง
เนี่ย
เออ
ฟังน้องอามนะเพราะ
อ้าว
หนู
น้องอามเป็นเด็ก
หนูเป็นพยาบาลเรียบร้อยลูกพ่อสถานไม่ใส่เอง
เออ
ไม่เรียบร้อย
ศักดินรัตนาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุงกูไม่เคยด่าใคร
วัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
เจ๊
เออ
กูไม่เคยด่าใครเลยนะ
รัตนา
เจ๊ก็
เออ
เนี่ย
มาบ้านกูสง่างาม
เออ
ไม่จริง
มึง
เออ
หรอกนะมีหลักฐานเพียบเลยนะ
มึงอะหยาบคายกันอะ
ใช่
อ่า
เอออ้าวอ้าวอ้าว
มีหลักฐานเพียบเลยนะว่าป้า
น้อง
อ้าว
ด่าน่ะ
มันก็พูดว่าป้า
ป้าจ๋าไม่เคยด่าใคร
อ้าว
อย่าไปด่าเขา
เลยนะ
ไม่จริงอะด่าเพียบเลยอะ
แล้วป้าก็ไม่หยุดด่า
เออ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 ไม่เคยด่าใครเลยยา
เออเขาไม่เคยด่าใครเลย
น้องมันก็บอกว่าป้าอย่าไปด่าเขาเลยแล้วป้ารัตนาบอกว่าไม่หยุด
เอ้ย อีแต่งเรื่อง
เออ
ยังไม่หยุดแค่แต่งแค่แต่ง
เออ
แต่
หรอกเรื่อง
เออ
เมื่อไงพูดความ
จริง
เออเป็น
จริงนะ
นะน้องอามยังพูดเลย
ไง
ใช่
เป็นไง
เขาไม่เคยด่าใครบ้านเขาตระกูลดีนะ
เป็นน้องพี่โนดนะ
ใช
อ่่ามีเสียงซะ
น้องเจ๊จุกเจ
เป็นพี่โนด
ก่อน
วัฒนาดาในมาโนรัตนา
แล้วมาทำไมล่ะ
รัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถาน
วัฒนาสายลุง แม่สะอิ่งตุ๊กกะอึก
เออ
ใจสะอื้น
นี่เนี่ยเจ๊เจ๊เป็นคนเรียบร้อยเป็นคน
เออ
ใช่ใช่ย่า
เรียบร้อยพระรู้
ใช่
ย่าเข้าข้างป้า
ดี
เห็นไหม
ต่อหน้าทำไปเรียบร้อยแล้วรับหลังป้าพูดอีกอย่าง
เออ
โอ้โหดูว่า
หนึ่ง
โอ้ย
นั่นนั่นจริงไหมป้าจริงไหมจริงไหม
ว่า
คือเรื่องจริงอะป้าไม่ยอมรับเองอะ
มึงพูดอย่างเงี้ย ตัวมึงแหละตอนหน้าเป็นอย่างงี้ยังไงยังไงยังไงอ่ะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
พูดอีกอย่างหนึ่ง
เออเป็นไงเป็นไง
เราเป็นพยาบาล
จ้ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นพยาบาลที่ปากหมามาก
เป็นพยาบาลต้องไปทำไมอ่ะ
เออน่ารักมาก
เฮ้ย
พูดอย่างนี้
ไม่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เป็นพยาบาล
เออ
ขอโทษขอโทษ
ที่ขัดคนก็ให้ตายไปแหละ
เป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
เป็นนางพยาบาลที่
เจ๊
ใช่
เรียบร้อย
หนูจะ
ใช่
เรียบร้อยเลย
ยก
พูดผิดพูดผิด
พิเศษให้วัดเลยนะให้พ่ระ
ใช
ดีไหม
ส่งทุกพระองค์เลย
แล้วเจ๊จุกก็ขาอ่าเย็บผ้าด้วยเจ๊วัฒนาหา
เออเนี่ยเจ๊จุกเออนะ
อ่า
ของขายไง
เจ๊จุกเย็บผ้า
ศักดินและดาววัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส
วัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อ้าวบ้าไปแล้วสามคนนั่นน่ะ
เออบ้าบอหมดแล้วเนี่ย
เออ
เออเอาดูดิดูดิ
นี่แหละไม่บาบอละพระจัดสรร
ไปกินยาไป
ดูดิ
กันนะ
เลยไหม
ป้าดูดูดูเด็ก
เราเป็น
เจ๊ก็เป็นคนเรียบร้อยนะ
คนเนี้ย เอ
เขาไม่
เราเป็น
อ
เรียบร้อยเนี่ย
พยาบาลนะบอกเขาดิ
เออใช่
เราเป็นพยาบาล
เป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยไม่เคยด่าใคร
ใช่ปาก
เป็นน้องพี่โนด
ดูดิ
เราเป็นพยาบาลใช่
ดูท่านั่งเขาดิเขาเรียบร้อยตรงไหนดูสิ
เราเป็นพยาบาลปากดีด้วย
ดูสิ
เจ๊อย่าไปฟัง
นั่ง
โอ้โหนั่ง
มันนะ
แหกแข้งแหกขา
แหกเลย
มันแต่งเรื่อง
เรียบร้อยตรงไหนเนี่ยดูสิดูมากเลย
นี่ นั่งแหกขนาดนั้นเลย
เนี่ยกูนั่งเรียบร้อยนะ
เออ
ไม่ใช่
เรียบร้อยตรงไหนเนี่ย
แล้วมึงเรียบร้อยตรงไหนนั่งอย่างเงี้ยบ้านกูอะ
แล้วก็ดูสิไปว่าบอกไปดูบอกไปบอกเขาว่า
เราเป็น โอ้ย
ไปนอนนี่เฮียบ้านกูอะ
เรียบร้อย ดูเขาต้องอ้าขาเรียบร้อย
เออ
บอกให้เจ๊เขานั่งดีดิแหกขนาดนั้น
ตรงไหนเนี่ยดูสิ ตั้งแหกข้างแหกขาดูเขาเรียบร้อยตรงไหนดูตรงไหนดิ
เออเออเออ
เป็นพยาบาลนะ
ไปชมเขาอีก
เออ
เออบ้านกูตระกูลดีแล้วปากกูก็ดีด้วยเอ้ย
หัดดูมันที่ป้า
เนี่ยเออโ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ก
เออปากดีอ่ะเนี่ย
มาเจ๊เดี๋ยวมา
จ๋า
ปากดี
กันเต็ม
จ๋าจ๋าใช่
จริง
ไม่ใช่ชีวิตแถวเท่านี้
โกโกตองทำไมน้องอาร์มกับพี่แบงค์ต้องมาใส่ร้ายป้าจ๋าด้วยล่ะมันไม่ใช่นะ
เออ เออไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยทำไม
ต้องใส่ร้ายดิ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
เจ๊เป็นคนพูดแบบดีงามตลอดชีวิต
ใช่กันเนี่ยย่าฟังแล้วมันเครียด
เออ
ป้า
เลยปวดหัวเลยเนี่ย
ป้าเงียบเลยเพราะว่าเจ๊นอน
กูไม่เงียบแล้วบ้านกูนะ
ป้าเจ๊นอนหลับอยู่อะแล้วป้าด่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไอไอไอที่ปวดหัว
อ้าว
อ่า
เนี่ย
มึงอยู่บ้านใครมาพูดบ้านกูนี่ตำรวจมากันเต็ม
แล้วเขาบอกเขาบอกว่าคือเจ๊นะมันหลับได้ทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
โอ้เจ๊
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้น
แล้วก็นั่งด่า
โอ้ย
ล่ะ
แต่มันคือเรื่องจริงนะ
อีเฮียนี่แต่งเรื่องค่ะกูไม่
เออ
กูไม่ได้พูดจับอย่างใครอย่างเจ๊เขา
อะไรเนี่ย
พูด
เลยนะ
แล้วป้าไปด่า
น้องมันยังได้ยินเลย
เออเออ
เขาทำไมเนี่ยฮะ
น้องมันยังได้ยินเลย
เออมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่หน่อย
มันคือความจริงแต่ป้าไม่ยอมรับอ่ะ
เจ๊ฟังนะเดี๋ยวพี่โนดมาก็ยิงมันตาย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ป้าไปด่าเขาจริงไหมรับหลังไปด่าเขาจริง
ไม่จริงเลยเจ๊ก็เป็น
ไม่จริง
ไม่ไม่ไม่
คนดี
นะเออ
เคยนะไม่เคยนะ
จริงจริงเราเห็นสองคนน้องอาร์ม
ไม่เคยใช่ไหมโกตองไม่เคยนะ
นั่งด่า
ถ้าจะ
เออ
นั่ง
มาที่ไหนพี่โนด
เออ
ด่าอย่าเจ๊อยู่
อ่ะให้มันเดินไม่ได้เลยนะ
เนี่ย เขาชอบใส่ร้ายป้าน่ะไม่เป็นอย่างนี้
เขาไม่เคย
อย่า
เล่า
นะ
อย่าแล้วทำท่าเอามือยกตบหัวเจ๊ทีนี้เจ๊
เออ
อ้าวอ้าว
ดู
พี่ทำไมทำงั้นล่ะ
จริงเหรอป้าป้าเคยทำย่าเหรอ
เจ๊อย่าไปฟังมันนะอี
ป้าเนี่ย
เออ
แต่งเรื่อง
มันคือเรื่องจริงอ่ะ
เออ
ป้าไม่ยอมรับอ่ะ
โอ้โหยเจ๊ก็เป็น
เออ
เออ
คนเรียบร้อยบ้านกูกูจะไปทำอะไรเขาหยาบคายล่ะ
เขาเรียบร้อยแล้วเลยดูนั่งดูนั่งแหกแข้งแหกขาเนี่ยเขาเรียบร้อยตรงไหนเนี่ยฮะ
อ่ะ
มันว่าเจ๊เนี่ยเขาไม่ได้นั่งอย่างที่มึงพูดนะไอ้ควายดอง
เออใช่เนี่ยมัน เออ
ก็ลองดูแหกดูสิ
เออเออ เออเออ
ลองมองดูสินะเขานั่ง
โอ้โหมัน
ดูดิเขาเขาพูด
แหกแข้ง
ว่าเจ๊สารพัด
ใส่ร้ายเราอ่ะป้าย่า
นี่ นี่
ป้าลองมองดูสิป้า
กูกูอยู่ข้างผิดไม่มันเลย
เดี๋ยวป้าลองมองดูสิเนี่ย
ไม่มันก็ออกไปเลย
เออเป็นไงเป็นไง
แข้งแหกขาเนี่ยเรียบร้อยตรงไหน
ไม่มันก็ออกไปเลย
เป็นไง
นะดูแซ่
เห็นไหม
เจ๊บ้านหนูเนี่ยอยู่กันเต็มที่
ใช่ใช่
กูไล่กูเฉย
เข้าข้างด้วย
อยู่ๆก็มา
ดูสิ
เขาไปไล่
ใส่ร้ายเราอ่ะไม่ใช่อ่ะ
แข้งแหกขาเรียบร้อยตรงไหนน่ะ
กูนะเจ๊เขา
ป้ายอมรับความจริงนะ
เออ
เออ
เขาเสมอต้นเสมอปลายในการมีชีวิตที่งดงาม
โอ้โห
เอ้
เขาก็งดงามหรอกดูสิ
ยเป็นไงเป็นไง
เนี่ยมันว่าเจ๊ไม่งดงามมันเนี่ย
เออเนี่ยมันอือหือ
ป้าก็ไม่
ควย
ไม่จริง
งดงามเหมือน
ดอง
ด้วยแล้วไม่จริงด้วยหรอกไม่จริงหรอกอ่ะน้องน้องน้อง
กันอ่ะ
เออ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 เขา
อามนะ
นั่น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 พี่แบงค์เขา
ว่าอย่างนั้นป้าจ๋าเขาว่า
ว่าไปเถอะ
ว่าป้าอีกแล้ว
เออ
มึงทำมือทำไมอย่างนี้พระสงฆ์บอกนี่
เออเออเออจะมือทำไม
ทำมืออะไรทำมืออะไร
แล้วมันทำไมอ่ะเขาทำมือทำไมแล้วทำไมอ่ะ
ทำมือทำไมอะไร
ปากพืบแล้ว
เออ เออเออ
ป้าจะกระทืบทำไม
บ้านกูว่าตระกูลดีนะจากนินนัดดาวัฒนา
นั่น
ทำแยะ
ดานในมาโนรัตนาวัฒนาใสลูก
มาตรฐานมาตรฐาน เออมาตรฐาน
ไม่ใช่อีก
เออ
อามตบปากเลย
เออนั่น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 วันนี้วันวันนี้เขาทอง
ไอ้วันนี้วันนี้อยู่ข้างผิดไม่มันเลย
ถ้าตบมันฟันร่วงมันตบไม่ได้หรอก
ไม่ ไม่มันก็ไปไหนก็ไป
ใช่
เออไป
กูไม่เคยคิดชีวิตอย่างนี้นะ
เออเป็นไงไม่มันก็ไปสิไม่มันก็ไปเลย
รัตนาหอเลนะมีคุณภาพนะ
นี่
เออนี่
รัตนาหอเลมีคุณภาพนะ
อันนั้นเป็นไง
มีคุณภาพตรงไหนเนี่ย
เจ๊บ้านหนูชีวิตจริงเรียบร้อยกันไงไปวัดกันน่ะ
ใช่
อืม
ฟันก็ไม่มี
เจ๊เขาเป็นคนดีนะ
เราเป็นคนธรรมะธรรมโมป้า
ฟันก็ไม่มี
คนเข้าวัดนี่ดีทุกคนเหรอ
เออป้า
เฮ้ยต้องผู้ผิดต้องอยู่ข้างป้าคนเข้าวัดดีทุกคน
โอ้ย
ใช่ดีทุกคน
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
ไม่ดีหรอก
เริ่มแล้วเริ่มจะเป็นศัตรูแล้ว
ลืมลืมตัว
ลืมตัว
ลืมตัว
เคยเคยแต่เล่นบทไอ้นี่มันเคยเล่นบทแบบ
เจ๊จ๋า ตระกูลบ้านหนูดี
เออใช่
ไม่ดีหรอกเขาไม่ดีหรอก
ใช่ใช่
วัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส
วัฒนาสายลุงพ่อสถาน
ไม่ใช่อีก
เออ
ทำไปเรียกเจ๊จ๋าเจ๊จ๋าพอรับหลังก็จัดจัดจัดอยู่ตรง
ทุกคน
เอ
เนี้ย
โอ้ย
อ
อ้าว
เขาเรียกมึงในอีอีหน้าด้านอีหน้าด้าน
มันเป็นอย่างนี้จริงนะป้ามัน
อืม
เออใช่
ยอมรับแท้
เออกูไม่จริงแล้วนะเดี๋ยวมึง
น้องมันยังได้ยินเลย
อย่า
แต่บ้าน
เจ๊เดี๋ยวมันก็คนก็มายิงมันตายกันเนี่ย
เออ ใช่ใช่
แต่บ้านป้าจ๋าตระกูลดีนะเราเข้าวัดทุก
พูดความจริงป้า
เออ
วันนะ
ใช่
บ้าน
จริงนะเรื่องจริงนะ
ใช่เรื่องจริงเราเข้าวัด
เออเรื่องจริงนะเรื่องจริงนะ
ไม่จริงหรอกนะ
ทุกวัน
ใส่ลุงจิ๊ดเห็นไหม
น้องอาม ที่เขาเข้า
ใช่ใช่
คนดี
วัดแล้วเขาไปเอาของวัดกันมากินนี้
เราเป็นคนดีนะเราเข้าวัดทุกวันนะ
เออ
ป้า
ขโมยของวัดมา
พี่จ๋าไม่เลิกเลย
ดูพี่แบมเขาว่าเราว่าเราเข้าวัดไปเอาของวัดมากินดูดิ
กินอีก ป้าเป็นคนเนี้ย
โอ้ยบ้าน
แล้วเป็นคนดีตรงไหนเนี่ย
กูไม่ได้คนมักง่ายเหมือนปากมึงพูดเลยมึงไปแหกเขากินอ่ะ
โอ้ยไปขโมยของวัดมากิน
เออ โธ
เป็นคนดีตรง
่
ทำไมน้องพูด
ไหนเนี่ย
บ้านเรามีตังป้าบอกไปเลย
นี่เจ๊เขาเป็นคนเรียบร้อยมากมายมหาศาลกูก็
เขาเรียบร้อยแล้วดูนั่งแหกแข้ง
เออ
เรียบร้อย
แหกขาน่ะเรียบร้อยตรงไหน
รัตนาห่อเลน้องพี่โนด
แล้วมัน
เป็น
เออ
ทำไมเล่า
คนมีคุณภาพมาก
เออ เออใช่
เจ๊นั่นแหละตัวดี
มึงในอีตัวดีมันนั่งในบ้านกูเดี๋ยวก็เดี๋ยว
เออ
เออ
ตำรวจก็
ดูสิ
เออ
มายิงกันเนี่ย
นั่งแหกแข้งแหกขาน่ะเรียบร้อยตรงไหนน่ะ
อย่าแยกอย่าแยกเข้าข้างป้าโกตองด้วยเราเราสามคน
เออเจ๊สง่างามมากที่สุด
เนี่ยเขาอิจฉาเราไงป้า
เขาไม่แข็งงามเลยดูสิ
พี่แบงค์เขาอิจฉาเราไง
รอยด่างเต็มเลยน่ะ
เขาเห็นเรารักสามัคคีกันเขาอิจฉาเราไง
กูกู
รอย
เออ
เข้าเข้า
ด่างเต็มเลยเรียบร้อยตรง
เออ
เข้าเข้าข้างผิด
ไหน
ให้ห้าคน
ไม่มันเลย
งานงานตรงไหนก็ไม่รู้เรื่อง
ให้ห้าคนสู้แก
เออ
ดูสิ
ไม่ได้
เดี๋ยวตำรวจจะมากันเต็มที่
เขาจะมาทำไมเล่าป้าไม่ได้
เออเออ
พี่โนนไงเจ๊จำพี่โนนได้
โทรเรียกเขาดิ
ใช่จำได้
ไหม
ไม่ต้องเถียงเลย
จำได้พี่โน้ตเพื่อนฝูงเยอะเลย
เจ๊เป็นคนดีหนึ่งในบ้านหนูเลย
ให้เราห้าคนเราก็สู้
ใช่เพื่อนฝูงเยอะเลยป้า
เขาเป็นคนดีเขาดินทาป้า
เออ
นี่
รับหลังเนี่ย
เชื่อไหม
พี่โน้ตเป็นตำรวจด้วย
มึงแต่งเรื่องไปเดี๋ยวเขา
โอ้ย
มันจริงเรื่องจริงนะป้ายอมรับ
มากันคืนมึงตายกันอ่ะ
นี่
แซ่
เออ
เอฟ ซี เชื่อไหม
แกไม่หยุดเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยกูเนี่ยกูกล้าท้าเลยให้คนห้าหกคนมานั่งเนี้ย
เออ
อ่า
สู้เขาไม่ได้
ลุงแก
เออ
ลุงแกไม่ลง
เออ
นอกจากลุงตบแก
เอาเอาป้าทำไมเขาพูดอย่างนี้เล่า
ลูกตบแล้ว
ทำไมพี่แบมพูดกับเราอย่างนี้
ไม่อยากที่
เขาเขา
เขา
ไม่อยากที่ปากเลยจะมาทำมึงหมด
เออเป็นไงเป็นไง
เจ๊
จ้าจ้าจ้า
เจ๊เฉยเมยไว้เลยหนูเรียบร้อยนะหนูรัตนาฮ
ใช่
อุ้ยน้องอาร์ม
อเลอะ
เจ๊
ใช่
อย่าไปเฉย
เฉยเมยนะ
ใช่เออ
ไว้ก่อนนะเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูจัดการเอง
เออเดี๋ยวหนูจัดการเอง
ตบก่อนเลย
ใส่
ห้าหกคนเอาเขาไม่
อูเขา
ก่อน
ลงแน่นอนมันจะมา
เออ
โอ้ยบ้านเราพี่น้องดีโอ้ย
ใช่ งดงามเลยป้าเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยไง
เอ้ยเจ๊นี่หนู เจ๊หนูนะขนลุกนะนะ
เออ โอ้โห
โอ้ย
เอาเลย
นี่ก็งงเลย
ขนลุกเลย
เดี๋ยวไอ้พวกนี้จะ
โอ้ย
โอ
ตาย
้
นี่ก็งงเลย
ผมยังสะดุ้งเลยอ่ะ
งงเลย
เจ๊ก็คนสง่างาม
เข้าไงงานมันรอยด่างเต็มหน้าเห็นไหมน่ะ
นั่นอย่า เธออย่ามาใส่ร้ายฉัน
โอ้ย มันว่าเจ๊อะไรอ่ะ
มันว่าเจ๊น่ะ
เออเนี่ยมาโหมัน
รอยด่างเต็มหน้าเลยอ่ะงานงานตรงไหน
ทำไม ทำไมเขาว่าเราอย่างนี้ล่ะป้า
น้องอาร์ม น้องอาร์มดูป้าดิแกขี้ฟ้องอ่ะ
ดูสิดูสิอ่ะรอยด่างเต็มหน้าเลยอ่ะงานงาน
ขี้ฟ้อง
พระ
ตรงไหนน่ะ
เออ
จัดสรรนะ
เออเออ
มึงอะลอยคุยเต็มคุยมึง
อะไร
เออ
โอ้ยดูนะ
เอ้ย
พระจัดสรรนะ
มันว่าเจ๊สินะ
เออ
ผมเนี่ยขนตูดรุดเลยไหมเนี่ย
นี่เป็นพยาบาลชีวิตจริง
เดี๋ยวเป็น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 พยานให้
ใช่ใช่ป้า เออ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อืม
ชีวิตเราเป็นพยาบาลเรียบร้อย
อ๋อ
ใช่
ใส่ลุงทิพย์
นึกว่าให้เป็นพยานนึกว่าเป็นพยานให้
จากนินดาววัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใส่
ดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถาน
แม่สิอีก
แก
เออ
น้องอาร์ม
สะอื้น
เอา
เงียบๆเถอะน้องมาลงคาญมัน
เอาป้าเอาอีกแล้ว
เขาก็รำคาญมึงมาพูดบันกูอ่ะ
เออ ผมก็รำคาญอยู่เนี่ยผม
เออ
โคตร
รำคาญ
เออ
ร้อนเลย
มากเลยอ่ะ
เออ
ร้อนเหงื่อไหลไม่อยู่เลย
เออดูดิเข้างานงานตรงไหนรอยด่างเต็มหน้าเลยไหมน่ะ
ถ้าอยู่ข้างเขานะไม่ต้องพูดนั่งเฉยๆ
ดูสิ
เออเออ
เขาสาดเอง
เออเออ
แกไม่ยอมด้วยนะ
ดูสิเนี่ยเข้างานงานตรงไหน
นั่น
เจ๊หนูเป็น
รอยด่างเต็มหน้าเลยน่ะ
ชัยบานที่งดงามป้าเรียบร้อยด้วย
พยาบาลนะหนูเรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยเลยสิ
เนี่ยหนูหนูนึกถึงเจ๊หนูถึงไม่
นั่ง
จ้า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 
ทิ้งเจ๊อ่ะ
โอ้
เนี่ย
ยลำพังตัวเองยังเลี้ยงไม่รอดเลย
โอ้ยกู
กางเกงในก็ไม่ใส่เนี่ย
เลี้ยงรอดนะลูกพ่อแม่กูใช่ไหมกู
เออเออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อย่าอย่าโกอย่า
ลืม ลืม
เจ๊หนู
เข้า
เราอยู่
เรียบร้อยนะเป็น
ข้างใครกันแน่วะเนี่ย
เราอยู่ข้าง
เรียบร้อยตรง
โกเนี่ย
เดียวกัน
ไหน
เราอยู่ข้างเดียวกัน
เออ
กูไม่จับ
กางเกงในก็ไม่ใส่เนี่ย
เข้าข้างกันกันยังไงไม่ลืมตัวเนี่ย
โอ้ย
เล่นเล่นบทนี้ไม่ไม่
มึงอย่ามาแต่งเรื่อง
กางเกงในก็ไม่ใส่เรียบร้อยตรงไหน
ค่อยได้เล่นบทนี้ไง ก็เลยไม่ค่อยชินไง
ไอ้เหี้ย
กางเกงในก็ไม่ใส่เรียบร้อยตรงไหนเนี่ย
เออ
เจ๊มันแต่ง
เออ
ดูสิ
เรื่องเนาะ
ใช่มันแต่งเรื่องเด็กคนนี้มันมันไม่ไม่วายมันเข้าไม่ได้อะ
เออ
เจ๊
ป้า
กางเกงในก็ไม่ใส่เนี่ย
ชีวิตจริงเจ๊รู้งาม
ใช่
เขาไม่งาม
เป็นคน
เพราะว่า
หรอก
ดีด้วยพระอวยพระพร
เพราะว่า
เขาเป็นคนชั่ว
เจ๊เจ๊จุกเย็บผ้าไงเจ๊วัฒนาหาของขายอะ
อาตำรวจมา
เจ๊จุกจิ๊บผ้ากี่ริ้วต่างหากแล้ว
ป้าใช่ป่ะ เออแล้วข้างล่างเลี้ยงหมูข้างบนขายของป้าเนอะ
เออใช่เจ๊
โอ้ยบ้านเรามีเงินเป็นกะละมังเลย
ยิ่งถ้ามีพวกอะเอาใหญ่อะ
โอ้โห โถ
ถ้าเขามีพวกอะ
โอ้
เจ๊จุกเย็บผ้านะ
ไม่
แล้วป้าว่าหนา
หาของขาย
หากหมาขาย
ของขาย
เขาว่างั้น
หากหมาขายต่างหากแล้ว
อ้าวป้าดูมันพูดดิ
ไอ้แต่งเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวอัตโนมัติ
โอ้ย
เออเฮ้ยลุกกระทืบเลยเป็นไงเป็นไง
ชีวิตจริงบ้านเราเป็นอย่างนี้ไง
ใช
ใช่เป็น่งี้เป็นคนส้นตีนอย่างนี้เหรอเอ้ยไม่ใช่
ใช่ วันนี้อัน
เออ
วันนี้ <laughs> วันนี้ เอฟ ซี งงหน่อยนะ วันนี้ เอฟ ซี ยังงงหน่อยนะเพราะโกตองเล่นบทเข้าข้างความดีแต่
เป็นคนดีจริงๆมันเราคนดี
แต่รู้สึกว่า <laughs> แต่รู้สึกว่า บทนี้ไม่ไม่ค่อยเข้ากับโกตองเลยแต่โกตองก็หลุดมั่งอะไรมั่งแล้ววันนี้บทนี้มันไม่ไม่ใช่สำหรับโกตองอ่ะ
ไม่ได้จ้องตาขวางเลยบอกเลยว่าเป็นคนตีอย่างเงี้ยเหรอ
นะ เพราะบทนี้ไม่เคยได้รับ
เจ๊ ก็ปากพูดส้นตีนส้นตีนตัวมันเป็นส้นตีนอ่ะ
อ่าเป็นไงเห็นไหมบอกแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เข้าอีล็อกเดิม
หนูนะชีวิต เจ๊ชีวิตจริงหนูรู้ตัวดีเลยศักดินรัตดาวัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใส
ใช่ใช่ใช่ พ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
เออ
ลอยหน้าลอยตาหน้าตก
เจ๊เป็นคนดี
จ้าจ้าจ้า
พระให้งดงามมาก
นะอาม
ใช่ใช่
น้องอามลอยหน้าลอยตาหน้าตกนะ
เป็นไม่ได้พยายามนะ พยายามเป็นพระ